สวัสดีครับ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการสถานีศิริราช รายการที่มีทั้งความสนุกสุขภาพดีมีสาระ คุณผู้ชมครับ โรคมะเร็งต่อมลูกหมากเป็นโรคหนึ่งที่พบได้บ่อยในเพศชายสูงอายุหลายคนนะครับ ซึ่งส่วนใหญ่มักจะมีอาการที่มาด้วยอาการปัสสาวะที่ผิดปกติ เช่น ปัสสาวะบ่อย กลั้นไม่ค่อยอยู่ ปัสสาวะไม่พุ่ง ซึ่งหากใครหลายคนไม่ใส่ใจและละเลยไป อาจทำให้มะเร็งนั้นลุกลามนะครับ และส่งผลเสียต่อร่างกายตามมาได้ ในวันนี้ครับ ช่วงคุยกับหมอได้รับเกียรติจากผู้ช่วยศาสตราจารย์นายแพทย์วรัชญ์ วรนิสรากุล จากภาควิชาศัลยศาสตร์ คณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาล มหาวิทยาลัยมหิดลนะครับ ที่จะให้ความรู้เกี่ยวกับโรคมะเร็งต่อมลูกหมากว่าคืออะไรนะครับ จะมีแนวทางในการตรวจรักษาและป้องกันอย่างไรได้บ้าง เดี๋ยวช่วงหน้าเราไปหาคำตอบพร้อมๆกันครับ สวัสดีครับอาจารย์วรัช
สวัสดีครับ
ครับอาจารย์ครับคำถามแรกเลยครับโรคมะเร็งต่อมลูกหมากคืออะไรครับอาจารย์
มะเร็งต่อมลูกหมากเป็นการแบ่งตัวผิดปกติของเซลล์ในต่อมลูกหมากเองครับผมแล้วก็เจริญเติบโต
ครับ
แบ่งตัวเยอะขึ้นจนกระทั่งทำลายตัวเนื้อดีแล้วก็ลุกลามไปอวัยวะข้างเคียงรวมถึงมีโอกาสที่จะกระจายไปที่ต่อมน้ำเหลืองหรืออวัยวะที่ไกลออกไปครับผม
ครับผมแล้วสาเหตุของมะเร็งต่อมลูกหมากนี่มันเกิดจากอะไรได้บ้างครับ
ปัจจุบันยังไม่ทราบแน่ชัดครับแต่เราเริ่มมีความรู้เพิ่มขึ้นจากงานวิจัยว่า 10-20% มีจากพันธุกรรมครับซึ่งสามารถถ่ายทอดในครอบครัวโดยเฉพาะคนไข้ที่มีประวัติพ่อพี่ชายหรือผู้ชายในครอบครัวเนี่ยเป็นมะเร็งต่อมลูกหมากปัจจุบันเรารู้ถึงขั้นว่าถ้ามีคุณแม่หรือพี่สาวน้องสาวเป็นมะเร็งเต้านมเราก็อาจจะมีการถ่ายทอดทางพันธุกรรมหรือยีนที่เราทราบว่ามันเป็นส่วนตั้งต้นทำให้เกิดมะเร็งได้ครับผม
หลักๆก็คืออาจจะเป็นพันธุกรรมส่วนหนึ่งนะครับ
ส่วนหนึ่งที่ชัดเจนอย่างอื่นๆในสิ่งแวดล้อมเนี่ยปัจจุบันยังไม่ชัดเจนฝุ่นเป็นต้นยังไม่ชัดเจนนะครับเรื่องอาหารการกินมีความเชื่อบางส่วนว่าทานเนื้อแดงมีความเสี่ยงที่จะทำให้เป็นมะเร็งต่อมลูกหมาก
แล้วอย่าง
ก็จากงานวิจัยยังไม่ชัดเจนอีกเช่นเดียวกันครับแต่ว่าก็มีส่วนหนึ่งที่เห็นว่าทานแล้วจะมีผลกระทบว่าทำให้เป็นมะเร็งต่อมลูกหมากเพิ่มเติมครับแต่ว่าก็มาจากอาหารทางฝั่งตะวันตกเป็นหลักในเอเชียยังไม่มีข้อมูลตรงนี้ครับ
ครับอาจารย์ครับแล้วการสูบบุหรี่นี่กระตุ้นให้เกิดมะเร็งต่อมลูกหมากได้ไหมครับ
มีมะเร็งปอดครับมะเร็งไตมะเร็งกระเพาะปัสสาวะแต่ยังไม่กระตุ้นให้เกิดมะเร็งต่อมลูกหมากครับผม
ครับผม อาจารย์ครับแล้วคนไข้ที่เขาเป็นมะเร็งต่อมลูกหมากเนี่ยจะมีอาการอย่างไรได้บ้างครับ
ส่วนใหญ่ในระยะแรกเลยจะไม่มีอาการครับเราจะตรวจเจอจากการคัดกรองไม่ว่าจะการตรวจโดยแพทย์โดยการคลำต่อมลูกหมากผ่านทวารหนักหรือการตรวจเลือดนะครับตรวจเลือดเราก็จะมีการตรวจที่เรียกว่า PSA หรือย่อมาจาก Prostate Specific Antigen นะครับถ้าเกิดค่าสูงเกินค่าปกติซึ่งคนปกติก็อยู่ประมาณ 3-4 ถ้าสูงกว่านี้เราก็แนะนำให้คัดกรองเรื่องของมะเร็งต่อมลูกหมากเพิ่มเติมนะครับ
ซึ่งก็สามารถตรวจได้ค่อนข้างไวใช่ไหมครับการตรวจนี้อาจารย์แนะนำคิดว่าการตรวจนี้ควรจะเป็นการตรวจในการคัดกรองมะเร็งต่อมลูกหมากเลยไหมครับคือคนทั่วไปเราไปตรวจแล้วไปคัดกรองทั่วๆไปเป็นประจำปีควรต้องทำอย่างนั้นไหมครับ
ใช่ครับ ในปัจจุบันผู้ชายไทยที่อายุเกิน 50 ปีถึง 75 ปีเราแนะนำให้ตรวจประจำปีปีละ
ครับ
1 ครั้งครับถ้าค่าปกติสามารถติดตามผลปีละครั้งได้ครับผม
ครับก็ควรจะตรวจสุขภาพประจำปีนะครับตรวจคัดกรองตรงนี้ไปด้วยก็สามารถตรวจเจอได้อย่างรวดเร็วนะครับและรักษาได้ทันท่วงทีนะครับคำถามสำคัญครับอาจารย์มะเร็งต่อมลูกหมากมีกี่ระยะครับ
ใช่ครับผม โอเคในระยะส่วนใหญ่ก็จะเหมือนกับมะเร็งทั่วๆไปก็คือมี 1-4 นะครับระยะที่1ก็คือส่วนใหญ่จะเจอจากการคัดกรองคือยังไม่มีอาการยังอยู่ในต่อมลูกหมากข้างใดข้างหนึ่งเท่านั้นเองนะครับระยะที่2ก็คือแบ่งจำนวนเพิ่มขึ้นนะครับอาจจะมีมากกว่า1ข้างของต่อมลูกหมากอันที่3ก็จะเริ่มมีการลุกลามออกไปว่าข้างเคียงนะครับอันที่4คือมีการกระจายไปว่าที่ไกลออกไปมากขึ้น
ครับ ครับ ครับ
นะครับผม
อาจารย์ครับแล้วแนวทางในการรักษาแต่ละระยะนี้แตกต่างอย่างไรกันบ้างครับ
อันนี้เป็นจุดเด่นของมะเร็งต่อมลูกหมากเลยครับคือเราสามารถการคัดกรองที่ดีแล้วเราเจอมะเร็งในระยะเริ่มต้นได้เพราะฉะนั้นการรักษาในระยะเริ่มต้นจะให้ผลที่ดีกว่าในระยะยาวโดยเฉพาะอย่างยิ่งในมะเร็งต่อมลูกหมากระยะเริ่มต้นเราหวังผลการรักษาให้โรคสงบหรือหาย เกินถึง 5-10 ปีนะครับเนาะในระยะที่1 ถึง 2นะครับเราก็จะแนะนำคนไข้อาจจะมีเรื่องของการผ่าตัดก็ได้ปัจจุบันมีการฉายรังสีโดยเฉพาะฉายเฉพาะจุดนะครับเนาะรวมถึงการเฝ้าระวังเชิงรุกก็มีครับก็ในมะเร็งที่แบ่งตัวช้าเราสามารถติดตามผลไปแล้วเราก็ติดควบคุมมันได้ดีส่วนในระยะที่เพิ่มขึ้นเช่นระยะที่3เราอาจจะแนะนำการรักษาร่วมกันคู่ขนานกันไม่ว่าจะผ่าตัด และฉายรังสีตามหลังหรือฉายรังสีร่วมกับการใช้ยาพวกฮอร์โมนบำบัดร่วมด้วยนะครับ ก็อาจจะได้ผลดีมากขึ้นควบคุมให้มะเร็งสงบได้ส่วนในระยะที่4เราจะเน้นการให้ยาเป็นหลักครับยาตัวแรกที่เราใช้ในมะเร็งต่อมลูกหมากก็จะเป็นเรื่องของการให้ฮอร์โมนนะครับเพื่อควบคุมลด การที่เจริญเติบโตของมะเร็ง
ครับผม
นะครับ
อาจารย์ครับในทางการแพทย์ปัจจุบันมีเทคโนโลยีต่างๆมากมายเลยครับส่วนหนึ่งในการผ่าตัดแล้วก็มีการใช้ robot หรือหุ่นยนต์เข้ามาช่วยในการผ่าตัดด้วยอาจารย์คิดว่าแนวทางในการรักษาแบบนี้นะฮะคิดว่ามีประโยชน์มากน้อยแค่ไหนแล้วก็ดีกว่าการผ่าตัดแบบทั่วไปอย่างไรบ้างครับ
ขอบคุณสำหรับคำถามมากเลยครับอาจารย์ก็ผมมาจากภาควิชาศัลย์ซึ่งก็จะเน้นการรักษาคนไข้ด้วยการผ่าตัดนะครับปัจจุบันการผ่าตัดมะเร็งต่อมลูกหมากเรามีเทคโนโลยีที่ทำให้คนไข้ฟื้นตัวเร็วนะครับก็คือการ ใช้หุ่นยนต์ช่วยผ่าตัดนะครับหุ่นยนต์ในที่นี้เป็นแขนกลไม่ใช่ AI ไม่ใช่สมองกลนะครับก็จะเป็นการผ่าตัดแบบส่องกล้องธรรมดานี่แหละครับแต่ว่าเราจะใช้แขนที่มีการเคลื่อนไหวได้คล้ายข้อมือคนมากกว่าการส่องกล้องทั่วไปแล้วก็สามารถเห็นเป็นภาพ3มิติทำให้เราผ่าตัดได้แม่นยำนะครับแล้วก็ตรงจุดที่รักษาได้ดีรวมถึงเก็บอวัยวะข้างเคียงเช่นเส้นประสาทหรือหูรูดของคนไข้ที่จะ ใช้รักษาคุณภาพชีวิตหลังจากมะเร็งหายนะครับได้ผลดี
ครับก็คือผ่าตัดได้ละเอียดขึ้นเพราะมันอาจจะเห็นชัดขึ้นแล้วก็ตัวแขนกลอาจจะเข้าไปได้ดีขึ้นประมาณนี้ไหมครับอาจารย์
ถูกต้องครับ
อ๋อครับผมสุดท้ายครับอาจารย์สมมติคุณผู้ชมทางบ้านเขาฟังอยู่แล้วเขาก็รู้สึกว่าไม่อยากเป็นมะเร็งต่อมลูกหมากเนี่ยมันมีแนวทางในการป้องกันอย่างไรได้บ้างไหมครับ
การป้องกันที่ดีที่สุดก็คือการตรวจให้คัดกรองให้เร็วแล้วก็ให้เจอในระยะเริ่มต้นนะครับโดยทั่วไปเราก็แนะนำอย่างที่แจ้งเลยครับอายุ50ปีขึ้นไปผู้ชายไทยที่แม้กระทั่งไม่มีอาการเราก็ยังแนะนำให้คัดกรองอย่างน้อยตรวจเลือดนะครับแล้วก็พบแพทย์ผู้เชี่ยวชาญเพื่อตรวจร่างกายหรือแปลผลเพิ่มเติมนะครับประจำปี
ครับผมเพราะฉะนั้นก็ใครก็ตามแต่นะครับที่เป็นคุณผู้ชายทุกท่านก็ควรจะไปตรวจคัดกรองประจำปีนะครับเพื่อที่จะสามารถเจอได้อย่างรวดเร็วแล้วก็สามารถรักษาในระยะต้นๆได้นะครับก็มีโอกาสหายขาดได้ใช่ไหมครับอาจารย์
ใช่ครับ ใช่ครับผม
ครับผมคุณผู้ชมครับโรคมะเร็งต่อมลูกหมากนะครับปัจจุบันเป็นภัยเงียบใกล้ตัวนะครับซึ่งสามารถเกิดได้กับผู้ชายสูงอายุได้หลายคนนะครับแนวทางในการรักษามีทั้งแต่การผ่าตัดนะครับการฉายรังสีการให้ยาต้านฮอร์โมนและนี่ในปัจจุบันนะครับมีเทคโนโลยีในการผ่าตัดที่ดีขึ้นเช่นการใช้หุ่นยนต์เข้ามาช่วยในการผ่าตัดทำให้ผลการรักษาดีขึ้นรวมถึงผลข้างเคียงที่น้อยลงด้วยนะครับเพราะฉะนั้นเองใครก็ตามแต่ที่มีอาการหรือว่าวินิจฉัยว่าเป็นมะเร็งต่อมลูกหมากก็ไม่ควรที่จะหลีกเลี่ยงและละเลยนะครับควรต้องรีบมารักษานะครับและในนี้ครับต้องขอขอบพระคุณผู้ช่วยศาสตราจารย์นายแพทย์วรัตน์ วรนิสรากุลนะครับจากภาควิชาศัลยศาสตร์คณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาลเป็นอย่างยิ่งครับขอบพระคุณครับอาจารย์
ขอบคุณครับ
สำหรับช่วงนี้พักกันสักครู่ช่วงหน้ากลับมาพบกันในช่วงนานาสาระน่ารู้ครับ กลับมาพบกันในช่วงสุดท้ายของรายการแล้วนะครับเป็นช่วงตอบคำถามจากทางบ้านโดยที่เราจะนำคำถามที่คุณผู้ชมสอบถามเข้ามาทางศิริราชออนไลน์มาให้คำตอบกันครับเรามาเริ่มกันที่ข้อแรกกันเลยครับ
หนูเป็นโรคเส้นประสาทตาขวาฝ่อ เคยรักษาที่โรงพยาบาล แพทย์ได้แต่แนะนำให้สังเกตอาการเพื่อไม่ให้อีกข้างมีอาการ และตอนนี้มีอาการตาเขโฟกัสไม่ได้ ปวดตาและมีน้ำตาไหล ไม่มั่นใจในการใช้ชีวิตเลย อยากจะขอคำปรึกษาว่าจะต้องทำอย่างไรต่อดีคะ
แนะนำตรวจกับจักษุแพทย์ก่อนค่ะ ว่าสามารถผ่าตัดแก้ไขตาเหล่หรือตาเทียมเพื่อความสวยงามได้หรือไม่ค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลจากภาควิชาจักษุวิทยาค่ะ
เนื่องจากคุณแม่ได้ใช้ยาแก้ปวดมาเป็นเวลานานหลายปี ส่วนมากจะใช้ทุกครั้งเวลาที่เข้าแอดมิทในโรงพยาบาล แต่ถ้าเวลาอยู่บ้านปกติจะไม่ได้ใช้ แต่ปีหนึ่งจะมีเข้าโรงพยาบาลอย่างน้อย 2-3 ครั้ง ซึ่งไม่แน่ใจว่าเพราะเอฟเฟกต์ของยาแก้ปวดหรือเปล่าที่ทำให้แพ้ยาเกือบทุกชนิด มันเลยเหมือนต้องใช้ยาตัวนี้ไปโดยปริยาย เพราะใช้ยาตัวอื่นแก้อาการแทบไม่ได้เลย แพ้หมด ขนาดไทลินอลยังแพ้ เลยปรึกษากันว่าอาจจะต้องหาทางถอนยาตัวนี้ ขอปรึกษาว่าจะต้องติดต่อแผนกไหน หรือมีที่รับดูแลรักษาไหมครับ
ปกติการแพ้ยามักเกิดจากปัจจัยภายในของผู้ป่วยเอง มักไม่เกิดจากยาตัวใดตัวหนึ่ง กรณีที่ต้องการตรวจเพิ่มเติมเรื่องแพ้ยา สามารถตรวจได้กับแผนกอายุรกรรมค่ะ โรงพยาบาลศิริราชมีแผนกโรคภูมิแพ้และอิมมูโนวิทยาค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลจากภาควิชาอายุรศาสตร์ค่ะ
จะกินยาคุมแบบรายเดือนค่ะ แต่ว่าไม่รู้จะเลือกยี่ห้อไหนดี คุณหมอช่วยแนะนำหน่อยได้ไหมคะ หนูอายุ 21 ปีค่ะ
ยาคุมมี2ชนิดค่ะ ชนิดฮอร์โมนสูงอาจจะทำให้คลื่นไส้อาเจียนมาก และชนิดฮอร์โมนต่ำจะไม่ค่อยคลื่นไส้ มีเลือดออกผิดปกติได้เวลากินยา ให้ปรึกษาเภสัชกรประจำร้านขายยาค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลจากภาควิชาสูติศาสตร์นรีเวชวิทยาค่ะ
เจ็บจี๊ดจี๊ดเสียวแปลบๆใต้ราวนมด้านซ้ายเป็นมา 3 วันแล้ว ไปหาหมอที่คลินิกใกล้บ้านให้ยาแก้อักเสบกับคลายเส้นมากิน แต่ก็ยังไม่ดีขึ้น เพราะต้องทำงานหนักตลอดเวลา พักผ่อนค่อนข้างน้อย สูบบุหรี่ไม่ดื่มแอลกอฮอล์ แต่มีการกินพืชกระท่อม เพศชายอายุ 55 ปี อาชีพทำสวนรับจ้าง
กระท่อมไม่ควรกินนะคะ อาการเจ็บชายโครงเป็นโรคได้หลายอย่าง กลุ่มที่พบบ่อยคือปวดกล้ามเนื้อจากการทำงาน สามารถลองเอามือกดตรงสีข้างใต้ราวนม แล้วขยับแขนซ้ายไปข้างหน้าและตีศอกกลับ คล้ายๆการชกมวย ถ้าเป็นอาการจากกล้ามเนื้อจะทุเลาค่ะ ส่วนจากสาเหตุอื่นเช่น โรคกระเพาะอาหาร เจ็บเวลาหิวหรืออิ่มเกินไปหรือกินอาหารเผ็ด หรือโรคหัวใจจะเจ็บแน่นๆนานๆเกินครึ่งชั่วโมงไม่หายต้องพบแพทย์ตรวจเพิ่มเติมค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลจากภาควิชาศัลยศาสตร์ค่ะ
เด็ก 3 ขวบเลือดกำเดาไหลเวลาเป็นหวัด ทำอย่างไรดีคะ
หากผู้ป่วยอาการไม่รุนแรงสามารถปฐมพยาบาลเบื้องต้นได้ โดยการโน้มตัวไปข้างหน้า ก้มศีรษะเล็กน้อย ใช้มือบีบบริเวณปีกจมูกประมาณ 10 นาที หากไม่หยุดไหลแนะนำให้ไปพบแพทย์ค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลจากภาควิชากุมารเวชศาสตร์ค่ะ
ก็ครบไปแล้วนะครับกับคำถามที่คุณผู้ชมสอบถามเข้ามากันในวันนี้ หากคุณผู้ชมท่านใดนะครับมีคำถามอยากปรึกษาเกี่ยวกับปัญหาด้านสุขภาพ ก็สามารถพิมพ์คำถามและส่งเข้ามาได้ที่ www.sirirajonline.net และผมจะไปหาคำตอบจากคุณหมอผู้เชี่ยวชาญมาให้เองครับ และนี่คือทั้งหมดของรายการสถานีศิริราช รายการที่มีทั้งความสนุกสุขภาพดีมีสาระทั้งนี้คุณผู้ชมสามารถติดตามรายการย้อนหลังได้ตามที่อยู่นี้เลยครับ แล้วพบกันใหม่สัปดาห์หน้า สวัสดีครับ